สวัสดีครับ และนี่คือรายการ "เล่าก่อนนอน" เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้คุณฟังในคืนนี้ เป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าขานกันปากต่อปากในหมู่คนท้องถิ่น ย่านบางปู จังหวัดสมุทรปราการ เป็นตำนานของตึกสูงหลังหนึ่ง ที่ปัจจุบันถูกทิ้งร้างปล่อยให้กาลเวลากัดกิน ท่ามกลางเสียงลมทะเลที่พัดหวีดหวิว ราวกับจะบอกเล่าเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัว ที่เคยเกิดขึ้นณที่แห่งนี้ คุณเคยรู้สึกไหมครับ ความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัยในที่ที่เราเรียกว่าบ้าน สถานที่ที่ควรจะเป็นเกราะกำบังให้เราได้พักพิงกายใจ แต่กลับกลายเป็นพื้นที่ที่เราหวาดระแวงทุกย่างก้าว นั่นคือสิ่งที่ผู้เคยอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ต้องเผชิญ ย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อน ตึกสูงแห่งนี้เคยเป็นที่พักอาศัยที่คึกคักและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ตั้งอยู่ในทำเลที่ไม่ไกลจากแหล่งอุตสาหกรรม ทำให้มีผู้คนมากหน้าหลายตา ทั้งพนักงานโรงงานนักศึกษาและครอบครัวเล็กๆ เข้ามาเช่าพักอาศัยกันอย่างไม่ขาดสาย แสงไฟจากห้องพักแต่ละห้องส่องสว่างในยามค่ำคืน เป็นภาพที่ดูปกติสุขเหมือนกับอพาร์ตเมนต์ทั่วไป แต่แล้วคืนอันเงียบสงบคืนหนึ่ง ก็ได้ถูกทำลายลงด้วยเสียงกรีดร้องที่ดังลั่น ตามมาด้วยเสียงของหนักๆที่กระแทกลงบนพื้นด้านล่างอย่างรุนแรง เช้าวันรุ่งขึ้น เรื่องราวโศกนาฏกรรมก็ได้แพร่สะพัดไปทั่วทั้งตึก ร่างของหญิงสาวผู้พักอาศัยอยู่ชั้นบนสุดคนหนึ่ง ถูกพบในสภาพไร้วิญญาณ อยู่บริเวณลานจอดรถด้านหลังตึก สภาพของเธอบ่งบอกถึงการตกจากที่สูง การสืบสวนในเวลานั้นไม่สามารถสรุปได้อย่างแน่ชัดว่ามันคืออุบัติเหตุ การฆ่าตัวตาย หรือมีเงื่อนงำอื่นใดซ่อนอยู่ เรื่องราวของหญิงสาวผู้น่าสงสารคนนั้น ควรจะจบลงพร้อมกับร่างที่ไร้วิญญาณ แต่สำหรับตึกแห่งนี้มันกลับเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ที่น่าขนหัวลุกยิ่งกว่า หลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นาน บรรยากาศภายในอพาร์ตเมนต์ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป ความสุขสดใสที่เคยมี ค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยความเย็นเยียบและเงียบงันที่น่าอึดอัด ผู้คนเริ่มพูดคุยกันน้อยลง หลายคนมีสีหน้าวิตกกังวล และเมื่อตะวันลับขอบฟ้า ความน่ากลัวที่มองไม่เห็นก็เริ่มคืบคลานเข้ามาเยือนทีละห้อง ทีละห้อง จุดเริ่มต้นของความผิดปกติ มักจะมาในรูปแบบที่ดูเหมือนไม่มีอะไร เสียงเล็กๆ น้อยๆ ที่เราอาจคิดไปเองในตอนแรก ผู้เช่ารายแล้วรายเล่า เริ่มได้ยินเสียงประหลาดในยามวิกาล เสียงที่ดังที่สุดและเป็นที่กล่าวขานกันมากที่สุดก็คือ เสียงเคาะประตู ลองจินตนาการตามนะครับ ในคืนที่คุณกำลังจะข่มตาหลับ ท่ามกลางความเงียบสงัดของตึกในเวลาตีสองตีสาม ทันใดนั้น คุณก็ได้ยินเสียง ก๊อก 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 เสียงเคาะประตูที่ดังมาจากหน้าห้องของคุณเอง ในตอนแรกคุณอาจจะคิดว่าเป็นเพื่อนห้องข้างๆ หรือใครที่มาหาผิดห้อง แต่เมื่อคุณลุกไปส่องตาแมว กลับพบเพียงความว่างเปล่าของโถงทางเดินที่มืดสลัว ไม่มีแม้แต่เงาของใครสักคน เรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว แต่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า กับผู้เช่าหลายห้อง บางคนเล่าว่าเสียงเคาะนั้นไม่ได้หยุดอยู่ที่ประตู แต่บางครั้งมันย้ายไปเคาะที่ผนังห้อง เคาะที่หน้าต่าง ราวกับมีใครบางคนกำลังพยายามอย่างยิ่งที่จะสื่อสาร หรือเรียกร้องความสนใจจากคุณ นอกเหนือจากเสียงเคาะแล้ว เงาก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้คนต้องขนหัวลุก ผู้เช่าหลายคนยืนยันว่าพวกเขามักจะเห็นเงาดำทะมึน รูปร่างคล้ายคนเดินผ่านหางตาไปอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะบริเวณโถงทางเดินและบันไดหนีไฟ บางคนเห็นเป็นเงาของผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ที่ปลายสุดของทางเดิน เมื่อพวกเขากระพริบตา เงานั้นก็หายไป ทิ้งไว้เพียงความรู้สึกเย็นวาบที่สันหลัง แต่ที่น่ากลัวที่สุดคงหนีไม่พ้น ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายได้ยากครับ คุณอาจจะกำลังนั่งดูทีวีอยู่ในห้องคนเดียว แต่กลับรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องคุณอยู่จากมุมมืดของห้อง คุณอาจจะกำลังจะเดินเข้าห้องน้ำ แต่กลับต้องชะงัก เพราะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่หลังประตู ความรู้สึกกดดันและอึดอัดนี้ มันกัดกินจิตใจของผู้พักอาศัยทีละน้อยทีละน้อย ทำให้พวกเขาไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างปกติสุขได้อีกต่อไป มีเรื่องเล่าจากอดีตผู้เช่าคนหนึ่ง เขาเป็นชายหนุ่มที่ทำงานโรงงาน แล้วต้องเข้ากะดึกอยู่เสมอ คืนหนึ่งหลังจากกลับมาถึงห้องด้วยความเหนื่อยล้า เขากำลังจะล้มตัวลงนอน แต่ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนลากของหนักๆอยู่ในห้องชั้นบน ทั้งๆที่เขารู้ดีว่า ห้องนั้นไม่มีคนเช่าอยู่แล้ว เสียงนั้นดังครืดคราดอยู่พักใหญ่ ก่อนจะเงียบไป เขานอนฟังด้วยใจที่เต้นระรัว พยายามข่มตาให้หลับ แต่แล้วเขาก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ดังขึ้นที่ข้างหูของเขาเอง ทั้งๆที่ในห้องนั้น มีเพียงเขาอยู่คนเดียว เรื่องราวทำนองนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนในที่สุด ผู้คนก็เริ่มทนไม่ไหว พวกเขาเลือกที่จะทิ้งเงินมัดจำ ยอมขาดทุน ดีกว่าต้องทนอยู่ในสถานที่ที่ทำให้พวกเขากลัวจนไม่อาจข่มตาหลับได้อีกต่อไป ห้องแล้ว ห้องเล่า เริ่มว่างลง จนท้ายที่สุด อพาร์ตเมนต์ที่เคยคึกคักแห่งนี้ ก็ไม่มีผู้เช่าเหลืออยู่เลยแม้แต่คนเดียว เวลาผ่านไปนานหลายปี ตึกสูงแห่งนั้นก็ถูกทิ้งร้างอย่างสมบูรณ์ สีที่เคยสดใสของตัวอาคาร ซีดจางและหลุดร่อนไปตามกาลเวลา หน้าต่างบางบานแตกเป็นโพรง เถาวัลย์เริ่มเลื้อยขึ้นปกคลุม ราวกับธรรมชาติกำลังพยายามกลืนกินสถานที่แห่งความทรงจำอันน่าเศร้านี้เข้าไป ถึงแม้จะไม่มีคนอาศัยอยู่แล้ว แต่ตำนานความเฮี้ยนของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้กลับไม่ได้จางหายไปไหน มันยังคงถูกเล่าขานกันในหมู่ผู้คนย่านบางปู กลายเป็นเรื่องเล่าเตือนใจ ไม่ให้ใครย่างกรายเข้าไปในสถานที่แห่งนั้นยามค่ำคืน มีกลุ่มวัยรุ่นใจกล้าหลายกลุ่ม ที่พยายามเข้าไปท้าทายความลี้ลับในตึกร้างแห่งนี้ บางกลุ่มกลับออกมาเล่าด้วยใบหน้าที่ซีดเผือดว่า พวกเขาได้ยินเสียงประหลาด และรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามตลอดที่อยู่ในตึก บางกลุ่มอ้างว่าถ่ายรูปติดเงาปริศนามาได้ แต่ไม่ว่าเรื่องไหนจะจริงหรือไม่ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนพูดตรงกันก็คือ บรรยากาศข้างในนั้นมันวังเวงและกดดันอย่างน่าประหลาด อากาศที่นิ่งและหนักอึ้ง ความเงียบที่ชวนให้อึดอัด และความรู้สึกเย็นเยียบที่เกาะกุมไปทั่วทั้งร่าง จนถึงทุกวันนี้ ตึกร้างแห่งนั้นก็ยังคงยืนตระหง่านอยู่ที่เดิม เป็นเหมือนอนุสาวรีย์สถานเงียบๆที่คอยย้ำเตือนถึงโศกนาฏกรรมในอดีต เรื่องราวของหญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายยังคงเป็นปริศนา และดูเหมือนว่า ดวงวิญญาณของเธออาจจะยังคงวนเวียนอยู่ณสถานที่แห่งความทรงจำสุดท้ายของเธอ บางทีเสียงเคาะประตูที่ผู้คนเคยได้ยิน อาจจะเป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากเธอ บางทีเงาที่เดินผ่านไปมาอาจจะเป็นภาพสะท้อนของความเจ็บปวดที่เธอยังคงแบกรับเอาไว้ หรือบางทีความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง อาจจะเป็นสายตาของเธอที่กำลังเฝ้ามองหาใครสักคน ที่จะสามารถไขปริศนาการจากไปของเธอ และปลดปล่อยเธอให้พ้นจากพันธนาการณตึกร้างแห่งนี้ได้เสียที เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คือตำนานของอพาร์ตเมนต์ร้างย่านบางปู สถานที่ซึ่งความตายไม่ได้เป็นจุดสิ้นสุด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวขนหัวลุกที่ยังคงถูกเล่าขานจนถึงทุกวันนี้ เอาล่ะครับ คืนนี้คงต้องขอลาไปก่อน แต่เรื่องราวลี้ลับยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ สำหรับครั้งต่อไป อยากให้เราทำเรื่องอะไร หรืออยากฟังตำนานจากที่ไหน คอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กับช่อง "เล่าก่อนนอน" ด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ